กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP เช่นเคยนั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้ Mark AP เนี่ยจะมาพูดถึงตู้สุ่มนะครับผมเป็นตู้สุ่มแบบใหม่แล้วก็จะมาเล่นเป็นกิจกรรมตัวใหม่ของเซิร์ฟไทยด้วยนะครับผมเป็นกิจกรรมร้านค้าชุดฮิปฮอปนะครับผมที่เริ่มต้นเพียงแค่เก้าเพชรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะสามารถเลือกแบรนด์ได้อีกสองช่องด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของเรื่องที่เป็นในส่วนของตู้สุ่มอ่าแบบใหม่นะครับผมจะเป็นตู้สุ่มที่ได้มีการดึงข้อมูลล่วงหน้านะครับผมว่าจะเป็นตู้สุ่มที่มีการแบบว่าเอ่อเป็นลักษณะไหนนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแล้วของรางวัลเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมน่าจะเห็นจากตัวปกคลิปแล้วนะครับผมว่ามันมีของรางวัลเป็นชุดเซ็ตในสิทธิ์ขั้นสูงด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันจริงๆว่ามันจะมีหรือเปล่านั่นเองนะครับผมเนาะแล้วเออแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเล่นกิจกรรมในเซิร์ฟไทยกันนะครับผมก็ในส่วนของการดึงข้อมูลล่วงหน้าเกี่ยวกับตู้สุ่มแบบใหม่นะครับผมซึ่งเป็นตู้สุ่มที่ยังไม่เคยมีในแบบว่าซักเซิร์ฟเลยนะครับผมเป็นตู้สุ่มแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมอ่านชื่อภาษาไทยไม่ออกนะครับผมคืออันนี้เนี่ยเป็นรูปนะครับผมรูปที่มีการดึงข้อมูลล่วงหน้าเกี่ยวกับการแบบว่ายังไงอ่ะเวลาคุณโหลดเกมมาใหม่นะครับผมเวลาคุณกดเข้าไปในตู้พวกรอยัลเนี่ยมันจะมีพวกที่เป็นคำสอนนะครับผมเวลาแบบคุณแบบลบเกมแล้วโหลดใหม่นะครับผมมันจะมีแบบคำสอนขึ้นมาก่อนที่คุณจะกดกดสุ่มได้นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคำสอนนะครับผมของอของตู้สุ่มแบบใหม่นะครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยคือบอกก่อนเลยนะครับผมว่าตู้สุ่มแบบนี้เนี่ยมันคล้ายกับไอ้เจ้ากิจกรรมในปัจจุบันของเซิร์ฟไทยนะครับผมที่เป็นร้านค้าแรปเปอร์นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะมีการนะครับผมอันนี้เอ่ออันนี้จะเป็นการเลือกนะครับผมเลือกแบนสองช่องที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะครับผมก็จะมีเป็นเอ่อในส่วนของของรางวัลเนี่ยน่าจะเห็นกันแบบลางๆแล้วนะครับผมว่าจะมีเป็นชุดเซตเนาะมีก็จิเป็นวันด้วยนะครับผมมีเป็นตัวเอ่อเจ้าตัวปลาหมึกนะครับผมแล้วก็ของรางวัลเอ่อข้างล่างแล้วก็ขวาสุดเนี่ยจะเป็นของรางวัลที่บังอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเฉลยว่ามันคืออะไรนั่นเองนะครับผมแล้วก็ฝั่งขวานะครับผมจะเป็นการกดอ่ากดสุ่มครบจำนวนนั่นเองนะครับผมก็จะได้มาเป็นตัวของต่างๆที่เป็นของแบบว่าของรางวัลปลอบใจอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็รูปถัดไปนะครับผมจะเป็นการกดสุ่มนั่นเองนะครับผมเขาบอกว่าการกดสุ่มในแต่ละครั้งนะครับผมจะไม่ได้ของซ้ำนั่นเองนะครับผมก็จะแบบว่ายังไงอ่ะกดผ่านไปปุ๊บก็จะเอ่อของจะหายไปเลยนะครับผมแล้วก็เพชรที่ใช้เนี่ยจะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็สังเกตนะครับผมของด้านด้านล่างขวาเนี่ยจะเป็นชุดเซ็ตของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมซีซั่นที่เป็นเอ่อซีซั่นตู้เกมนะครับผมที่เป็นผมจำไม่ได้ว่าซีซั่นที่เท่าไหร่นะครับผมที่มันเป็นเอ่อเปิดตัวแล้วก็มีเป็นตู้ตู้เกมนะครับผมแล้วก็มีเป็นกระเป๋าพวกอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันเป็นอ่า ช่องๆอ่ะผมจำไม่ได้นะครับผมเป็นซีซั่นสูงซีซั่นหนึ่งแล้วกันนะครับผมเนาะเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่ามันซีซั่นที่เท่าไหร่นะครับผมใครจำได้ก็ฝากคอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมเป็นซีซั่นหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็เอ่อของรางวัลอื่นก็จะมีเป็นชุดเซตนะครับผมแล้วก็มีเป็นพวกอะไรอ่ะเอ่อมีร่มชูชีพด้วยนะครับผมแล้วก็คือเอาจริงๆเนี่ยที่ผมจะมาให้ดูวันนี้เลยเนี่ยคือจะเป็นในส่วนของชุดเซตของสิทธิ์ขั้นสูงนะครับผมที่มันอยู่ในหน้าคำสอนตัวนี้ด้วยนะครับผมก็อาจเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเอาเข้ามาในตู้สุ่มแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็ถือว่า ไม่แน่นะครับผมไม่แน่เพราะว่ามันมีตัวคำสอนตัวนี้ออกมาอันนี้เป็นของเซิร์ฟเวอร์บราซิลนะครับผมเป็นอ่าการดึงข้อมูลล่วงหน้านั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของตู้แรกนะครับผมที่จะเข้ามาในส่วนของเซิร์ฟเวอร์บราซิลเนี่ยก็จะเป็นลักษณะตู้ประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นตู้สุ่มเกี่ยวกับชุดเซ็ต Blue Beach นะครับผมที่เป็นตัวใหม่ที่ของเซิร์ฟไทยเนี่ยมาในกล่องสุ่มนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมของรางวัลก็จะมีเป็นพวกอ่าโปรไฟล์แบนเนอร์นะครับผมร่มชูชีพหมวกแล้วก็ตัวสกิน เอ็ม สองสี่เก้า นะครับผมหรือว่าร้อยนัดเนี่ยเองนะครับผมเนาะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็น skin ที่มาคู่กับ เอ็ม หกสิบ นะครับผม เอ็ม หกสิบ ปลาฉลามที่อยู่คู่กับเอ่อที่อยู่ในหน้าเข้าเกมเลยนะครับผมที่เป็นตัวเอ่อที่มิชาถืออยู่นั่นเองนะครับผมเนาะของรางวัลอื่นก็จะมีเป็นชิบะกับเอ่อตัว airboard นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้สุ่มแบบใหม่นะครับผมที่เป็นตู้สุ่มแบบออกแนววงล้อนั่นเองนะครับผมก็จะเลือกแบรนด์ได้สองอย่างแล้วก็การสุ่มเนี่ยจะเพิ่มราคาขึ้นไปเรื่อยๆและจะไม่ได้ของซ้ำนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วเมื่อกดสุ่มครบจำนวนครั้งก็จะได้เป็นของรางวัลปลอบใจมานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรูปหลุดการดึงข้อมูลล่วงหน้าสำหรับตู้สุ่มแบบใหม่แบบวงล้อนั่นเองนะครับผมเนาะท่านผู้ชมครับต่อไปเดี๋ยวเราไปเล่นเป็นกิจกรรมของไทยกันไม่ดีกว่านะครับผมที่มีลักษณะเป็นแบบเดียวกับตู้สุ่มวงล้อแบบนี้เลยนะครับผมก็คือจะเป็นกิจกรรมในส่วนของอ่าชุดเซตนะครับผมชุดเซตของออร์แกนิกนะครับผมเป็นชุดเซตใหม่เลยนะครับผมเป็นกิจกรรมมีชื่อว่าหมุน แปด ที โอ จี ออร์แกนิกนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะกดเข้าไปเลยนะครับผมหน้าตากิจกรรมก็เหมือนกับร้านค้าเหมยฟางเหมือนกับร้านค้าหลายๆอันที่เคยเข้ามาเลยนะครับผมก็จะมีให้เรานะครับผมเลือกแบรนด์สองอย่างที่เราไม่ต้องการภายในช่องนั่นเองนะครับผมเนาะทั้งหมดจะมีเป็นสิบช่องนะครับผมเลือกตัดออกไปสองก็จะเหลือแปดช่องนั่นเองเขาเขาถึงบอกว่าเป็นหมุน แปด ที การันตีของถาวรนั่นเองการันตีของแรนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ของรางวัลที่พิเศษเนี่ยผมมองว่าตู้นี้เนี่ยมันคุ้มมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันมีของรางวัลพิเศษก็คือเป็นไอซ์วอลโรสายฟ้านะครับผมมีเป็นกระเป๋ากีตาร์แล้วก็ในส่วนของ airboard ด้วยนะครับผมซึ่งเซตในส่วนของสามอย่างนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเซตคู่กับตู้ อีโว ที่จะมาในเป็นตู้ อี โว ถัดไปนะครับผมเป็นเซตผมขาวนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะสังเกตจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผมผมก็ได้ลงไว้แล้วนะครับผมหากใครยังไม่ได้ดูเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ในลิงก์ในคลิปตัวไอไว้ให้ละกันนะครับผมหรือไม่ผมก็จะ อ่ะเดี๋ยวผมแปะไว้ในท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมง่ายๆเนาะนั่นแหละนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋ากีตาร์ที่เราเคยรีวิวกันไปในคลิปที่แล้วด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วน airboard เนี่ยเรายังไม่เคยรีวิวกันไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองเหมากระดานเลยแล้วกันนะครับผมว่าผมจะได้ทั้งหมด กี่เพชรนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่งนะครับผมนะก็ถือว่าน่าจะเสียเยอะอยู่พอสมควรนะสักครู่นะครับผมนะจัดไปครับผมหนึ่งครั้งเก้าเพชรนะครับผมจัดไปครั้งแรกครับผมอ่าปิดแอนิเมชันไปครับผมอ่าจัดไป มาครับผมเก้าเพชรผมจะได้เป็นอะไรครับผม ท่านผู้ชมคือลักษณะตัวสุ่มมันแปลกๆอ่ะมันเขียนคำว่า June ด้วยนะครับผมซึ่งแปลว่าของเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับผมไม่จะไม่รู้ผมไม่ทราบว่ามันจะจำกัดเวลาใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเนาะครั้งแรกครับผมเก้าเพชรได้เป็นกล่องสุ่มฟาร์มัสเดอะเอเวอรี่มานั่นเองครับผมเนาะครั้งต่อไปครับผมสี่สิบเก้าเพชรนะครับผมตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมดห้าสิบแปดเพชรแล้วนะครับผมก็ได้เป็นเอ่อในส่วนของกล่องสุ่มสกินปืนแน่นอนนะครับผมนี่ไงเป็นกล่องสุ่มสเปซนะครับผมก็จัดไปครับผมอ่าครั้งต่อไปนะครับผมครั้งที่สามแล้วนะครับผมเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมจัดไปครับผมตอนนี้เราใช้เพชรอ่าใช้เพชรไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ได้กล่องเอ่อเป็นคูปอง Diamond Royale วงเล็บคำว่ามิถุนายนด้วยนะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นการ ไม่แบบยังไงอะไม่ให้เราดองดองบัตรอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับผมจะเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเช่นเดียวกันนะครับผมนะ อ่าบวกไปครับผมเป็นสามร้อยห้าสิบหกเพชรแล้วนะครับผมในตอนนี้นะ มาครับผม ได้เป็นโอ้โหได้เป็น airboard มานะครับผมนะแล้วก็กดครบสามครั้งนะครับผมจะได้เป็นตัวแบนเนอร์ตัวนี้มานั่นเองนะครับผมเนาะก็ผมคิดว่าคือผมคิดว่าแบบร้านค้าตัวนี้เนี่ยมันคุ้มมากๆเลยคือแบบ คือมันมีแต่ของ rare นะครับผมแล้วมันก็มีแต่ของใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมเนาะแล้วก็ครั้งต่อไปครับผมเป็นสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับผมเนาะตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมดหกร้อยห้าสิบห้าเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะตอนนี้ก็เป็นท่าเต้นโปรยเงินนั่นเองนะครับผมเป็นท่าเต้นโปรยเงินที่เป็นท่าเต้นของผู้หญิงนะครับผมเนาะแล้วก็ครั้งถัดไปนะครับผมจะเป็นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองนะครับผมนะ ก็จะกดครบห้าครั้งนะครับผมจะได้เป็นน่าจะเป็นโปรไฟล์อ่ะถูกต้องนะครับผมเป็นโปรไฟล์อะไรเนี่ย Rebel อ่า Academy นะครับผมเนาะประมาณนี้เลยแล้วก็ในส่วนของครั้งต่อไปนะครับผมสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเพชรจัดไป ยังไงครับจังหวะนี้ อือหือเราได้เป็นกระเป๋ากีตาร์มานะครับผมนี่จังหวะนี้ จัดไปครับผมกระเป๋ากีตาร์ตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เพชรแล้วนะครับผมเนาะใช่ไหมนะครับผมน่าจะถูกแล้วนะครับผมเนาะแล้วก็ต่อไปครับผมจะเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วนะครับผมก็ถือได้ว่าแพงอยู่พอสมควรเลยนะครับผมนะตอนนี้เราใช้ไปทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เพชรแล้วนะฮะมาครับผมเอ้ยได้ชุดผู้ชายเลยท่านผู้ชมได้ชุดออร์แกนิกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าผมจะเอาไอซ์วอลนั่นเองนะครับผมเนาะก็กดไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับผมโหไอซ์วอลอย่างแพงท่านผู้ชม <laughs> มาครับผมจัดไป Ice Wall Rebel Academy นั่นเองนะครับผมก็จะเหมากระดานไปประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นเอ่อได้เป็นร่มชูชีพมาด้วยนะครับผมถือว่ากระดานนี้เนี่ยแบบคุ้มมากๆนะครับผมก็ใช้เพชรไปทั้งหมดนะครับผมสาม พันหกร้อยห้าสิบสอง เพชรหรือว่าประมาณเอ่อ หนึ่งพัน กว่าบาทประมาณนี้นะครับผมถ้าตีเป็นเงินจริงเนาะนั่นแหละนะครับผม หนึ่งพัน เท่าไหร่วะท่านผู้ชม หนึ่งพัน ไม่แน่ใจนะครับผมตีเป็นตัวเลขกลมๆน่าจะ หนึ่งพัน กว่าบาทประมาณนี้ก็เดี๋ยวต่อไปเราไปเอ่อผมไม่แน่ใจว่าของมันเข้าตัวเลยหรือเปล่านะสักครู่นะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาตกดดูก่อนนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะเข้าเลยหรือเปล่าเนาะ อ่าของน่าจะเข้าเลยนะครับผมก็ขออนุญาตเปิดเป็นกล่องสุ่มไปก่อนนะครับเนาะ จัดไปครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงตาม step นะฮะ ฟาร์มาสครับผม โอ้สามวันนะครับผมนะแพ็กเกจครับผมได้มาแล้วนะครับผมเป็นชุดออร์แกนิกนั่นเองนะครับผมก็จะมีเป็นแถบคาดนะครับผมเป็นตัวโฟแฟกโฟด้วยนะครับผมก็คือเป็นเซตของความจริงทั้งสี่ประการนั่นเองนะครับผมก็จะเปิดมาได้ประมาณนี้เลยนี่เป็นไงมีแบบที่คาดด้วยนะครับผมที่คาดแบบยังไงอะที่คาดแต่ละชิ้นด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยถือว่าเฟี้ยวนะครับผมถือว่าเฟี้ยวมากๆเลยเนาะแล้วก็ในส่วนของอะไรที่เราได้มาอีกล่ะเป็นคอลเลกชันนะครับผมสักครู่นะเดี๋ยวผมมาเปิดให้ดูเลยทีละอันเลยนะครับผมเนาะในส่วนของพื้นหลังนะครับผมหรือว่าแบนเนอร์เนี่ยจะเป็นตัวใหม่เลยนะครับผมออยู่ไหนเอ่ยในอยู่ล่างๆเลยนะครับผมเป็นแบนเนอร์ตัวนี้นะครับผมเป็น label อ่าเป็น label นะครับผม label banner นะครับผมแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ตัวรูปนะครับผมเป็นตัวรูปจะเป็นในส่วนของรูปอยู่นะครับผมสักครู่นะเป็นรูปโล่สายฟ้านะครับผมที่จะมาคู่กับอะไรอะ คู่กับไอตัว Ice Wall นั่นเองนะครับผมเนาะอยู่ไหนกันผมหาไม่เจอลายตายหมดแล้วนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับผมใส่คู่กันก็จะเป็นประมาณนี้เลยแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าสะพายที่เราได้มาใหม่นะครับผมก็จะเป็นสักครู่นะ เอ่อเป็นกระเป๋ากีตาร์นะครับผมนะอยู่ไหนเอ่ยเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกระเป๋าลักษณะประมาณนี้เลยเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับผมเป็นบันนี่กีตาร์นั่นเองนะครับผมเนาะกระเป๋าหนึ่งก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมออกแนวเล็กๆเหมือนที่เราเคยรีวิวกันไปเลยแล้วก็กระเป๋าสองนะครับผมจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนี่เป็นไงถือว่าน่ารักนะครับผมแล้วก็มีแบบมีสูตรอะไรสูตรฟิสิกส์อะไรประมาณนี้นะครับผมเขียนอยู่รอบกระเป๋าเลยนะครับผมเหมือนแบบว่าย้อนวัยกลับไปในสมัยที่เราชอบเขียนกระเป๋ากระเป๋านักเรียนนั่นแหละนะครับผมเนาะแล้วก็กระเป๋าสามนะครับผมจะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นรูปกีตาร์เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของร่มชูชีพที่เราได้มาใหม่เนี่ยท่านผู้ชมอยู่ไหนเอ่ยโอ้หายากจริงๆอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมเป็นเอ่อเซรั่มเป็นโล่สายฟ้านะครับผมเหมือนกับไอ้เจ้าตัว Ice Wall เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ airboard นะครับผมจะเป็น airboard อันไหนเอ่ยสักครู่นะครับผมนะ เป็น airboard อันใหม่นะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับผมนะมีเอฟเฟกต์สายฟ้าด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์สายฟ้าที่มาแบบ รอบๆเลยนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะถือว่าสวยนะครับผมถือว่าสวยเลยแล้วก็ในส่วนของไฮไลท์ของเรานะครับผมจะเป็น Ice Wall นั่นเองนะครับผมเป็น Ice Wall ตัวใหม่เลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Ice Wall เอ่อตัวสายฟ้าตัวนี้นะครับผมเป็นโล่สายฟ้าแบบนี้เลยนี่เป็นไง ถือว่าเฟี้ยวนะครับผมถือว่าเฟี้ยวเลยให้แนวแบบออกแนวแบบยังไงอะ ผมให้ความรู้สึกแบบเหมือนกับเอ่อ racing ออกแนวแบบรถแข่งอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือความรู้สึกนะครับผมความรู้สึกเวลาเห็นแบบขอบๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเนาะเวลาถือก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่เป็นไง ถือว่าเฟี้ยวนะผมถือว่าเฟี้ยวเลยนะครับผม ice wall ตัวนี้เนาะก็จะประมาณนี้ละกันในส่วนของคลิปนี้นะครับผมก็มาเล่นให้ดูในส่วนของกิจกรรมแล้วก็มาพูดถึงตู้สุ่มที่อาจจะมีในส่วนของชุดเซตสิทธิ์ขั้นสูงเนี่ยเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนคลิปนี้ก็มาไม่ยาวมากนะครับผมสำหรับวันนี้ก็หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผมจุกรู